ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ แอดมินหนูน้อยสวัสดีทุกท่านนะคะสวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี เลขฮานอยทุกท่านนะคะ สวัสดีวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ มื้อนี้เสียงดังแน่เด้อจ้าเด้อเสียงพัดลมเนาะจ้าเนาะอากาศมันร้อนเปิดพัดลมหลายตัวมันเลยเสียงดังเนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปนี้มารับชมแนวทางเลขฮานอยกันต่อเลยเนาะจ้า เป็นจังไดเนาะท่านผู้ชมทั้งไทยทั้งฮานอยเนาะจ้าเนาะเมื่อวานนี้สำหรับท่านใดที่ถูกดีใจนำเด้อจ้าเด้อ แอดมินฝันบ่แม่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านใดที่ได้เข้าไปเบิ่งเลขไทยเลขความฝันเนาะจ้าเนาะแอดมินฝันบ่แม่น ขอโทษท่านผู้ชมนำเด้อจ้าเด้อแล้วก็เลข แนวทางลางเนาะจ้าเนาะของย่าโมงวดนี้ งวดเมื่อวานนี้เนาะจ้าเนาะ หลุดหลุดอีกแล้วเนาะจ้าเนาะหลุดสองงวดติด เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่เนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากได้ก็ขอมาก็แล้วกันเดี๋ยวแอดมินนำมาฝากคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ สำหรับเลขห้าน้อย มือว่านนี่ก็จับบ่เข่าเนาะจ้ะเนาะจับบ่เข่า เข่าเลขในตารางกับเลขวิ่งเนาะจ้ะเนาะ เข่าเลขเด่นเนาะจ้ะเนาะวิ่งเด่นศูนย์ วิ่งเด่นศูนย์เนาะจ้ะเนาะเข่าแค่เลขวิ่ง กับเลขในตารางเนาะจ้ะเนาะรอบปกติศูนย์เจ็ดแอดมินจับบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ แอดมินหนูน้อยจับไม่ได้นะคะเมื่อวานเนาะจ้ะเนาะเลขในตารางจับบ่ได้เด้อจ้ะเด้อ สำหรับเลขเด่นมาสองรอบเนาะจ้ะเนาะสำหรับท่านใดที่วิ่งเด้อจ้ะเด้อรอบพิเศษกับปกติ เมื่อนี้ มาลุ้นกันต่อเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วแอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่สนใจจะสั่งสบู่เนาะจ้ะเนาะโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ สบู่สมุนไพรอัดก้อนนะคะถูตัวล้างหน้าได้ สิบก้อนราคาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทนะคะ สำหรับสบู่ บรรจุหนึ่งแพ็คเนาะจ้ะเนาะหนึ่งแพ็คจะมีสิบก้อนนะคะคละได้สองสีน้ำนมข้าวและเร่งขาวเนาะจ้ะเนาะ ทางร้านมีแค่สองสูตรเท่านั้นเด้อท่านผู้ชมสำหรับท่านใดที่สนใจโทรเข้ามาสั่งได้เลยนะคะที่เบอร์ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ เมมเบอร์ทักไลน์ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ แนวทางเลขฮานอยรวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะประจำวันที่สองเมษายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เลขในตารางนะคะ เขามากกับเบิงแนวทางตัวเลขโหลดเนาะจ้าเนาะท่านผู้ชม คันบ่มีแนวเว้าแอดมินกะบ่เว้าหลายเนาะจ้ะเนาะเอาแนวทางไปเลย แปดเก้าหนึ่งสองห้าหกนะคะ เด่นแปดและรองเก้านะคะ สำหรับ สายวิ่งด้วยจ้ะเด้อ สำหรับท่านใดที่วิ่งนะคะเด่นแปดและรองเก้านะคะ วิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่พอมีทุนจะวิ่งได้นะคะแปดกับเก้านะคะ รวมสามรอบในตารางเดียวกันนะคะรอบพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะคะถ้าได้รอบแรกแล้วให้หยุดนะคะ หกชุดเด่นวันนี้นะคะ แปดสอง แปดห้า สองห้า สองหก เก้าห้า เก้าหกนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สำหรับมือว่านี่แอดมินเจาะบอกข่าวเด้อท่านผู้ชม ก่อนท่านผู้ชมจะนำตัวเลขไปลงทุน พิจารณาดีๆนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะจ้ะเนาะ สามชุดเน้นนะคะ แอดมินขอบคุณสำหรับทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะจ้ะเนาะ สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆเด้อจ้าเด้อแอดมินขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ